<laughs> หนาวนะหนาว ดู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 ทำดูทำดู มาเร็วออกมาเร็วโอ้ยหัวใจมารวมมากเลยพี่จ๋อเอ้ย 3,000 ดวงเป็นที่เรียบร้อยหูย สุดยอดไปเลยค่ะ กินอิ่มแล้วก็ เดินย่อยสักหน่อยค่ะ เดินย่อยกันสักหน่อยนะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ในคลิปนี้โหแตกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ 3,000 ดวง อยากจะบอกว่าเป็นไลฟ์แรกเลยนะเนี่ย เดินเล่นค่ะ เดินเล่น เดินเล่นค่ะ เดินเล่น
น้องหยอกเดี๋ยวเอาดาบแล้วเอาหัวเท้าจ๋อใช้ดาบ
ไหน มีของเล่นอะไร
ก็ตอนนั้นหนูกำลัง อยู่เลยอ่ะ
กดติดตามไว้นะคะ แล้วจะได้มาพบความน่ารักของพี่จ๋อในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะ
ก็นึกว่าพี่จ๋อมก็นึกว่าคนนั้นมีอาหารอยู่ใช่ไหม ก็นึกว่าพ่อ
หนาวไหม หนาวไหมหนาวไหม ไปห่มผ้าไหมกินอิ่มละ ง่วงก็นอน มะม่วงหมดไปหนึ่งลูกเป็นที่เรียบร้อย
อ่าสอง